โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chalard TV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Resident Evil นะครับ หลังจากที่เราสู้กับเนเมซิสกันแล้วใช่ไหม หลังจาก part นี้ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันจะ ค้างอีกหรือเปล่าเนาะ ตัวผมตอนนี้ก็จะมีอัญมณีนะครับ แล้วก็ เจ้า ลูกกระสุนนะครับที่ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง โอเคนะครับ ก็ หลังจากที่เราสู้กับเซมิเสร็จแล้วให้เราออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทาง เดี๋ยวเราจะไป กันสู่ที่ต่อไปกันเลยนะครับไป ผมก็จะเล่นเอาเท่าที่มันเล่นกันได้แล้วกันนะครับ เอาที่ว่ามันค้างตรงไหนแล้วเราก็พอตรงนั้นเลย เพราะบางทีเวลามันค้างมันค้างนานนะครับ เวลามันค้างเนี่ยมันจะค้างนานมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่นี้ครับให้เรากลับ เดินออกจาก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีนะครับ สถานีของสตาร์นะครับ แล้วก็อยู่กับหนูจิวคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือฟาเรนไฮต์ เธอคือ ชื่อว่าวาเลนไทน์แต่ชื่อเล่นเธอชื่อจิวนะครับ โอเคปะ อยู่คุณจิวนะครับ หลังจากที่เราขึ้นไปที่ชั้นบนนั้นแล้วเราจะได้ตัวนี้มาใช่ไหมไอตัวเนี้ย มันเป็นกุญแจผีนะครับ สามารถไขปลดล็อกกับประตูที่ง่ายๆได้เลยนะครับ ดังนั้นนี่ให้เรามาทางนี้เลย แหมเสียงผีนี่ก็ ครับ มาตรงนี้นะครับ ที่จุดที่เป็นไฟลุกไหม้นะครับ ให้เรามาทางนี้เลย ประตูนี้เลยนะครับ กุญแจผีถูกใช้แล้ว งั้นเราเดินมาเลย ผมจะเอาแค่ตรงค้างนะครับ ค้างตรงไหนก็พอตรงนั้นเลย เอ๊ะอะไร อ๋อกระสุนปืนพก ขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับไฟล์หนังสือนะครับซึ่งผมไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษนะได้นะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะครับ ผมก็เล่นเท่าที่ผมเล่นได้แล้วกันนะก็ค้างตรงไหนผมก็จะตัดคลิปตรงนั้นเลยนะครับ เกมนี้มันค้างบ่อยก็ค้างนานมากนะครับ โอเคตรงนั้นเราจะยังไม่ยุ่งครับตรงนั้นจะเป็นจุดของที่เราจะได้เกี่ยวกับพวกสายไฟดับเพลิง แต่เรามาทางนี้ก่อนเลย โอ้หนูจิวหนูจิว ทางนั้นเป็นสมุนไพรนะครับถ้าเผื่อใครเล่นแบบไม่ใช้สูตรก็จะลืมเก็บสมุนไพรกันด้วยนะ โอเคมา ให้เป็นซากปรักหักพังนะครับ โอเคตอนนี้ของในตัวเราเต็มหรือเปล่าเต็มแล้วนะ Gunpowder B ไม่สามารถเก็บได้นะครับโอ้ยน่าเสียดาย มีหมาอยู่นะครับ ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง หมดแล้วหรือเปล่า หมดแล้วนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้กันครับเดี๋ยวเราไป เข้าห้องกันก่อนนะครับนี่เป็นห้องเซฟ นั่นเนี่ยให้เรามา เก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ เอาอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อนนะเช่น ตอนนี้ก็มี กิฟต์นะครับ ออกมา นี่กระสุนเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับอัญมณี ออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับเข้าไป เอาอุปกรณ์ข้างนอกกันก่อนนะ ก็เดี๋ยวเรามาเซฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คืออะไร เก็บมาเลย แล้วนี่ให้เราออกไปข้างนอกนะครับไปเก็บ นั่นไง ค้างอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนช่วงที่ไม่ค้างกันอีกสักนิดนึงนะโอเคนะครับหลังจากที่เราตัดกลับมาแล้วนะ ก็ ฝ่าจะกลับมาได้นะครับก็ใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะครับ ก็มาตั้งค่าจอยกันอีกนิดหนึ่งโอเคปะ ที่ผมกลับออกมานะครับหลังจากการที่เราหลุดกันไปนะครับหรือมันค้าง เพราะว่าผมจะเอา gunpowder B นะครับซึ่งเป็น เนี่ยตัวนี้สามารถทำเป็นกระสุนได้นะเรา ต้องเตรียมกระสุนไปก่อนนะครับ คือไม่เชิงเตรียมกระสุนนะก็คือว่าเตรียมพร้อมกระสุนเราต้องมีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีสูตรเลือดนะครับแต่เราก็ต้องมีสูตรกระสุน ไม่ใช่สูตรกระสุนเราต้องมีพวกกระสุน เยอะๆนะครับ ผมบอกแล้วนะเวลาค้างมันค้างนานมากนะครับก็ตัดมานะครับฝ่ามันจะกลับมา ก็กินเวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ วิธีการทำกระสุนนะครับ ให้เอาตัวนี้เก็บก่อน ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกมา ตัวนี้ครับมันจะเป็นไอตัวที่ทำกระสุนนะครับซึ่งเอา gunpowder B ไม่ใช่ดิเอา gunpowder B ไปผสมกันก็จะได้กระสุน ลูกซองนั่นเองนะครับ แล้วเอาลูกซองไปผสมกับอันนี้นะครับก็จะได้70นัดโอเค gunpowder B จะเป็นกระสุนลูกซองครับจากนั้นให้เราเอาตัวนี้เก็บไปที่เดิม แล้วก็เอาอันนี้มารวมกันนะครับ ไม่ได้แล้วนะ โอเค นั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามา save กันก่อนนะครับเรามา save กันโอ้ยค้างอีกแล้ว ค้างได้ค้างดีเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ ไม่ค้างกันนะครับโอเคกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่โอ้ตั้งค่าจออีกแล้วหลังจากที่มันค้างนะครับ มันรู้เป็นที่อะไรนะครับที่มันค้างนะครับ เกมนี้เนี่ยผมย้ายไปลงการ์ด SD แล้วนะครับการ์ด SD ผมความจำต้อง32 จิกนะครับ มันก็ไม่น่าค้างนะ หรือว่าเป็นที่โปรแกรมเกมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับดังนั้นเราเอาตัวนี้เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นี่เรามีกระสุนพร้อมแล้ว โอเคพร้อมลุย ไม่ตายใช่ไหมโอเค ไป ไป ทึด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 เปิดเข้าประตูไปเลย บรรยากาศความน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ ในตัวอะไร คือ ไหนกันมาการพาวเดอร์เอ ปกติแล้วผมต้องไปทางไหนวะเนี่ยจำทางไม่ได้สิ น่าจะทางนี้เนาะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ว่าน่าจะทางนี้แหละนะครับ อ้าวไม่ใช่ ตายแล้ว ทางนี้ทางนี้ โอ้ย เดินผิดทางนะครับก็ขออภัยนะครับ อึ๊บ เสียงปืน นี่แล้วก็มีคนวิ่งเข้าประตูตอนแรกวิ่งทางนี้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มีคนเข้าร้านอาหารนั่นเองนะครับ โอเคตรงนั้น ไม่น่ามีอะไรให้เราสำรวจแล้วล่ะอ๋อมีไฟล์นะครับไฟล์เอกสาร โอเค มีอะไรไหมไม่มีนะครับ นี่เราต้องมาทางนี้ ตายแล้วกุญแจผีแล้วลืมมานะครับ ขออนุญาตวิ่งกลับไปก่อน เสียเวลาจนได้นะครับขออภัยจริงๆนะ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านด้วยนะครับที่คอยติดตามรับชม Resident ของผมมานะครับก็ เกิดอาการ ผิดพลาดนะครับ ผมลืมเอา อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ กิฟต์นะครับมานะครับต้องขออภัยจริงๆครับ ทางไหนกันเนี่ยวะนี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ มาทางนี้ครับทางนี้ เอ้ยหลงทางอีกแล้ว โอเคแต่ขออภัยใครหลายคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอา ใจเย็นเจน ครับต้องขออภัยใครหลายคนจริงๆนะครับ ผมลืมตัวนี้นะให้เราเอามาด้วยนะครับ เราไปเจอไอ้ตัวพวกนั้นอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ แม้แต่ว่าเวลาเรา เปิดสูตรเลือด อมตะแล้วอะแต่เราไม่สามารถกันพิษได้นะ เราไม่สามารถกันพิษนะครับ วิ่งยาวกลับไปที่เดิมเลยนะครับที่ร้านอาหารเหมือนเดิมนะครับ เพียงก็ยังหลอนเหมือนเดิมเนาะ ภาค2นี่ผมไม่สามารถเล่นได้นะครับ โอเคเก็บมาเลย โอ้ นี่ผมขออนุญาตเซฟ ชั่วคราวนะครับ เซฟแล้ว ใช้ไปเลยนะครับ
What's that?
ใครน่ะ
Calm down, lady. I'm no zombie.
ใจเย็น
My name's Carlos,
คุณผู้หญิง
Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force.
ผมไปได้แค่นี้นะครับ
What's your name?
ตรงนี้ก็อาจจะค้างนะครับค้างยาวเลยนะครับ ก็ไม่ได้ตัดคัตซีนด้วยนะครับ แต่ปกติไม่ค้างนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าไม่ค้างนะครับ ตรงเนี้ย โอ้ ไม่รู้ว่าจะค้างอะไรกันนักหนาเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ จะมีให้เลือกระหว่างสองทาง ระหว่างการลงไปในท่อระบายน้ำนะครับ กับการที่ เราไปหลบ แล้วก็เราจะปาไอ้ขวดอะไรนะ ที่เรียกว่า ขวดไฟใส่ถังแก๊สนะครับ เพื่อให้เจมิสิตนะครับ สลบนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มันฉากค้างใช่ไหม เดี๋ยวเรามาตัดกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา อธิบายกันแล้วนะครับ เรามาเจอกัน สักครู่เดียว โอเคครับ
How did you find me?
หลัง จากที่เราค้างกลับมาก็ตัดไปที่ฉากจะไม่เสร็จเลยนะกันนะครับ เพราะว่ามันค้างนานนะครับ ทีนี้เราเลือกว่าระหว่างกับการลงไปในท่อกับปาระเบิดนะครับ แล้วผมจะเลือกการปา
Over here!
ระเบิดนะครับ ซุกตรงนี้นะครับ หลังจากจิวจะปาระเบิดแล้ว ฉากนี้นะครับ เราสามารถฆ่าเจมส์สิทธิ์ได้เลยนะครับ
Are you crazy? You could have barbecued both of us!
ตอนนี้เรารีบวิ่งครับ ก็ มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้วนะครับ โอ้เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ถนัด โอเคครับ หลังจากที่เรา ตัดกลับมา
I need to ask you something.
ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Why did Umbrella's team here?
ต้องเซฟไว้ก่อนนะครับ
Our mission is to rescue the civilians.
หลังจาก ที่ภาพเกมมันหายไปนะครับ
How kind of you. Considering Umbrella caused all this in the first place, those liars!
ผมก็ ตัดมาช่วงที่ตรงนี้พอดี
Look, we're just mercenaries, hired hands.
เพราะเกมนี้นะครับ มัน ค้างบ่อยมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรมันค้าง บ่อยมากเลย
No time for talking. If you can believe me, then join us.
ฉากนี้เราสามารถฆ่าเจมส์สิทธิ์ ได้นะครับ
Think about it.
ถ้าลูกกระสุนคุณเหลือนะครับ อุ๊ย จิ้ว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  ยิงมันยิงมันเราจิ้วจิ้วยิงมันจิ้วยิงมันจิ้ว อัดไม่อัดเข้าไปอัดเข้าไปจิวอัดเข้าไปอัดเข้าไป ตา ตา โอ้เจ็บเลยจิว แย่เลย แค่นี้มาถึงจุดเซฟแล้ว นี่ผมไม่ได้เปิด สูตรใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเซฟกันเปล่าๆตรงนี้ไว้ก่อนสักอันนึง จากนั้นนะครับเดี๋ยว เราขอเซฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราขอผสมอาวุธสักแป๊บหนึ่งนะครับ แค่นี้เราว่าไม่น่าจะใช้แล้วล่ะนะครับ หรือเปล่านั้นเราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเอาอัญมณีกัน อัญมณี2อันนะครับเราจะเก็บไว้นะครับ โอ้เจ็บเลยจิวเอ้ย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเซฟกันไว้ก่อนนะครับก็เราเซฟไว้แล้วนะครับ รู้ว่าเซฟจะค้างหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราก็จะขอตัวตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันเนาะก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม Resident Evil 3 นะครับถ้าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดอยากโหลดเล่นก็อย่าลืมไปหาโหลดกันได้เลยนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเพราะว่าเกมนี้ค้างบ่อยมากนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนอนฝันดีนะครับบ๊ายบาย
Yeah.